มีใครเป็นคนไทยไหม ที่นี่ที่ไหนเนี่ย สวัสดี ฮัลโหล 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 มีใครได้ยินไหม แต่ก็เสียงดังกว่านี้ น่าจะไม่มีคนไทยแล้วล่ะ โอเค เราลงตรงนี้เลย
ฮัลโหลครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
ครับได้ยินผมบอกครับ
ในที่สุดก็เจอคนไทยสักที เล่นมาเป็น10 ตา <laughs> จะร้องไห้ เพิ่งไปเจอกับคนอังกฤษมาคุยไม่รู้เรื่องเลย นายใช่คนที่ชื่อ
อ๋อ
T2N ปะ เอาชน
อะไรนะครับ
นายใช้ชื่ออะไรอะ T2N เหรอ
ไม่ครับผมเบอร์หนึ่งผมเบอร์หนึ่ง
อ๋อเป็น1 N N I G เหรอ นายอยู่ไหนเนี่ย
ผมทางเนี้ย
เรา
ฐานที่มันจะมา
กอซิล่า
พังนะพี่
อยู่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่ไปเอาปืนมา อ๋อ เห็นแล้ว 400 เมตร เดี๋ยวพี่ไปหา เดี๋ยวขอเก็บปืนก่อน กอซิล่ามันจะเดินมาทางนี้อย่างแน่นอน
ร้อนมันมาพังของ
รอ <laughs> มาฟังของ เดี๋ยวจะเก็บภาพกอซิล่าไว้เป็นที่ระทึกสำหรับทุกคน มีใครมาเปล่าวะ เฮ้ย มีคน
มีผมมีเบอร์
ไม่มีคนมาตรงพี่ <laughs> ชิบหายแล้ว
อ๋อ
ชิบหายแล้วอะไรละ เสียงมันอยู่ใกล้มาก เอาละเอาเตรียมตัว อยู่ไปใกล้ไปไหมล่ะเธอ ใจเย็นๆเด้อ นี่ไงมันมาแล้ว
อุ้ย
โอ้มันเข้าไปในบ้าน โอ้พระเจ้า ช่วยด้วย โอ้ยอย่าเข้ามาใกล้อ้ามันยิงแล้ว
ผมหนีกันละ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
ผมหนีกัน
<laughs> โอเคกอซิลล่าจะยิงแล้ว ดีใจจังมีคนพูดด้วยสักที เราอยู่ไหนนะโหอยู่ไกลมากเลย
ครับอันนี้ผมมาฟาร์มพี่ผมไม่
โอเค
ผมก็ไปทางนี้ ไปรอก็อดซิลล่ามัน
เฮ้ยมีคนเคยเข้ามาแล้วนี่ประตูบ้านเปิด
ครับ
กอซิลล่าอยู่ไหนว่า
สวัสดีครับ
นี่ครับ
อะไรนะพี่
มีใครเปิดเดี๋ยวจะลองเปิด
หมายถึงว่า
กับทั้งโลกดูฮัลโหลครับ
อะไรพี่อะไรพี่
ฮัลโหลทั้งเซิร์ฟมีใครเป็นคนไทยบ้างไหม
ครับ ผมไงพี่ผมคนไทยพี่
รู้
ครับ
ไม่คุยกับทั้งเซิร์ฟไงคุยกับทั้งเซิร์ฟ มีใครไหมนอกจาก M M M C C J
หมายถึงว่า
คนไทยจอยคุยกันได้เด้อ
ไอ้นี่อยู่ที่ไหน
รู้สึกว่าเอเปกจะโดนถล่ม เราไม่ควรมาที่ฐานตรงนี้เลย
Oh no!
เฮ้ยเราเจอคนเราเจอคนเราเจอคน
พี่กำลัง
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
แต่ก็คือ
มันอยู่ในฐานเอเปก
เป็นคนที่ค่ะ
<laughs> มันอยู่ในฐานเอเปกเดี๋ยวก็อดซิลล่ามันจะมาถล่มฐานเอเปกแล้ว
ผมกำลังตามตูดก็อดซิลล่าเนี่ยพี่
โอ้ชิบหายแล้วมันมาตรงพี่เลยบันไลละ <laughs> ไม่นะ เก็บยาก่อนเก็บยา
ผมกำลังขับรถไปพี่
ว่าจะมาทำคลิปกอซิล่าซะหน่อย พี่เอ้ยมันมีคนอยู่ในฐานเอพิก
ก็ซิลล่าหายตัว
เรา มันต้องเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ๆเราจะเข้าไปดูก่อน
ไป
แต่ตอนนี้ก็อดซิลล่าเดินมาเร็ว
พี่ได้ยินผมปะ
ได้ยินพี่เห็นน้องแล้วน้องอยู่ข้างหน้า มันมีคนอยู่ในฐานเอพิกด้วยระวังนะ
กำลังไปพี่
เดี๋ยวก็อดซิลล่ามันจะมาถล่มที่นี่
พี่ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
ใช่
เปล่าก็ซิล่ามันตัวใหญ่มาก รถเทียบท่าก็ซิล่าโอ้ my god
กดที่แฮงแบบ
เออ
จะปืนดีด
ตอนจน
ปืนดีด ปืนดีดเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในฐานเอพิก
พี่ผมจะโดนมันเหยียบพี่ จะโดนเหยียบ
เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูในเอพิกก่อนเดี๋ยวจะกลับมาทางเข้ามาอยู่ทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมานะน้อง เราจะไปในพื้นที่ที่
พี่อยู่ไหนพี่
พี่กำลังจะเข้าฐานเอพิก กอซิลล่ายังไม่มา
ไปผมไปหาพี่
ไม่ต้องมาเดี๋ยว พี่ว่าทางเข้า
ผมก็จอด
มันอ้อทางเข้าอยู่นี่
ผมไปยิงก็ซิล่าก่อน
น้องจะไปยิงกอซิลล่าเหรอ พี่จะเข้าไปดูในฐานเอพิกว่ามันมีอะไรบ้างข้างใน
มันต้องรอ
ใครมี
ก็อดซิลล่าพังก่อนนะพี่มันถึงจะมีของอะไรข้างใน
ใคร อ๋อเหรอ
พี่ผมไปหาพี่ผมโดนก็ซิล่ากระตืบ
เราเอาค้อนทุบไม่ได้เหรอ เฮ้ย
เออ
เฮ้ยทำไมแผ่นดินสะเทือน โอ้พระเจ้ามันมาหาฉันแล้วบาลัยไส้มันจะยิง นายจะทำอะไรแล้วอะ
พี่ชื่ออะไร
ตายพี่
นายเป็นใคร
พี่ชื่ออะไร
นายคืออ๋อเดี๋ยวข้างหลัง <laughs> ข้างหลังมีข้างหลังอีกว่าลืมไป
พี่ ข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวนะขออยู่ยาว
เนี่ย
ได้
ตรงแล้วพี่
มันเป็นคนในกลุ่มเอเปก เก็บของเก็บของเฮ้ยกอซิล่ากำลังมานี่น้องเจอแล้ว
ซิล่าเด้งมาเรื่อย
มันเริ่มข้างมันเริ่มบ้าข้างเรารีบออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะมาทุบถล่มพื้นที่
ๆมันเข้าใกล้มากเลยพี่
ใช่แล้ว มันจะยิง
มันเดินช้าจังวะไอ้ก็อดซิลล่า
มันเริ่มบ้าข้างมันเริ่มบ้าข้าง
พี่แล้วทางเข้ามันอยู่ทางไหนอ่ะ
มันยิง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 แตก
โคตรกลิ่นปากออกมาแล้ว
รู้สึกว่ามันจะไม่ได้รับความบาดเจ็บอะไรจากการยิงเลยนะ
พี่ทางเข้าอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมันเดินมาทางนี้แล้วเนาะ ถอยถอยก็เถอะเดี๋ยวมันยิงเรา
เห็นแล้วพี่แต่ผมไม่รู้ว่าทางเข้ามันอยู่ไหนนะพี่
เรารีบถอยกันก่อนดีกว่าตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
พี่
เออ
เมื่อกี้ผมขับรถมาอยู่นะพี่
มันเฮ้ยมันจะยิง มันจะยิงอ้าย
ผมมันยิงมาแล้ว
โอ้ยเกือบตาย เฮ้ยขี่หนีก่อนเร็วน้องอยู่ไม่ได้แล้วเพื่อนรอก่อน น้องล่ะน้องอยู่ไหนน้องรอน้องก่อน <laughs> น้องขึ้นมา
ไอ้
น้องรอ
เฮเดอร์ติด
พี่เรือพี่
เฮ้ยมันได้แค่2คนน้องเอาไปเลยเดี๋ยวพี่เดินไปเอง เฮ้ยมันมาแล้ว
เอา
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรพี่ผมรอดูมันใกล้ๆด้วย
ใช่นี่ก็จะมาทำคลิปก็อดซิลล่าไม่นะ
พี่ผม
มาเราจะตายไปพร้อมกัน
ไม่ <laughs> เดี๋ยวฉันไม่เอาเท้าเดี๋ยวใจเย็นๆนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ว้าวมันไกลมาก
ว้าว
โอ้ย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 ก็ซิล่ะ
พระเจ้าแห่งก็อดซิลล่า
มันมาแล้วพี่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 มันหันมาผม
โปรด มอบความหวังให้ข้าด้วยเถิด แหมรู้สึกดี โอ้ยโอ้โห
ว้าวว้าว
เล็บโอ้ย
น่าเข้าใกล้มาก
เล็บเท้าเล็บเท้าใหญ่มาก
พี่มายืนตรงนี้ดิ
เล็บเท้าใหญ่มาก
มันยืนใกล้ๆมา
พี่มันจะเตะพี่แล้วพี่พี่มันเตะแล้วพี่
โอ้ยโอ้ยพระเจ้าคุ้มครอง
พี่พี่พี่มันจะขี้แล้วพี่
พระเจ้าคุ้มครอง
กูจะลอยออกไป
นี่มันพังแล้วมันพัง ไม่โอ้ยรถกระเด็นไปไหนแล้ว พระเจ้าจะยิงเราพระเจ้าฮัลโหลไม่นะไม่นะเท้าเท้าเท้านั่นน่ะเท้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเท้าเท้าเท้า พี่มันเข้าใกล้ที่ไหนเลย โดนดีโดนดีนะครับอย่างน้อยเราก็ปลอดภัยรู้สึกดีจริงๆพี่แล้วคิงคองมันอยู่อีกด่านใช่ไหมใช่ใช่เราต้องไปอีกด่านนึงถ้าเกิดเราจะเล่นโอ้โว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 ้ ระวังหาง รู้สึกดีจังที่ได้เข้าใกล้เท้า แล้วไก่
มาก
Someone has been here. ฟาดหางแล้วจระเข้ฟาดหาง
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมาหันมาตรงนี้ล่ะ
พ่นลำแสง
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
เดี๋ยวน้อง เฮ้ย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 
พี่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 ตูนพี่ตูนพี่
มาอยู่เดี๋ยว
เอ้ย
ตูนว้าวว้าวว้าว
แตกแล้ว
ว้าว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 
เกือบ
ถ้าจริงยิงไม่โดนกูดีถ้าจริงเดี๋ยวมันดี
ยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดนหรอก จ้างอะไรก็ยิงไม่โดน
ฟังไงแม่ง
เหมือนข้างหน้าจะมีตัวนะพี่
เย่เย่เย่
โอ้ยพี่ผมเดา
พี่
เอ้า
มีตัว
มีตัวเหรอ
ที่ผ่านละ
คือใครพี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เออ เพื่อ <laughs> เรียบร้อยสลบ
เอาโมตี
ใครอยากเล่นแผนที่อื่นบ้างไหม